สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่กับอาจารย์ชมัยภรณ์นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้จักกับประเภทของธุรกรรมทางการเงินดิจิทัลนะคะว่าจะมีอะไรบ้าง ประเภทของธุรกรรมทางการเงินดิจิทัลนะคะ แบ่งออกเป็น เจ็ด ประเภทด้วยกัน เดี๋ยวเรามาดูประเภทที่ หนึ่ง กันเลยนะคะ ประเภทที่หนึ่งนะคะคือ banking technology นะคะก็คือการนำเอาเทคโนโลยีมาใช้ในระบบของธนาคาร ซึ่งเป็นสิ่งแรกนะคะที่กล่าวถึง FinTech นั่นเอง เพราะว่าหลายคนเนี่ยก็ใช้กันเป็นประจำเลยใช่ไหมคะ แล้วอาจารย์นะคะก็เชื่อว่าในโทรศัพท์ของทุกคนเนี่ยต้องมีแอปพลิเคชันของธนาคารติดตั้งอยู่ FinTech ประเภทนี้นะคะก็คือ Mobile Banking นั่นเอง ที่มีขึ้นเพื่อให้ลูกค้านะคะของธนาคารเนี่ยสามารถทำธุรกรรมได้ด้วยตนเอง มีการบริหารจัดการเงินได้ด้วยตนเอง แต่ว่าทำงานในฟังก์ชันเดียวกันกับธนาคารนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะเป็นประเภทที่ สอง คือ lending technology นะคะ เป็นเทคโนโลยีเพื่อการขอสินเชื่อนั่นเอง ก็คือการขอกู้ยืม ขอเพียขอ power นะคะอ่าประเภทนี้นะคะจะจัดอยู่ในประเภทที่มีลักษณะเป็นแพลตฟอร์มที่เกิดขึ้น โดยมีจุดประสงค์ชัดเจนนะคะ เพื่อให้เกิดการขอแล้วก็การให้สินเชื่อของ FinTech นั่นเองนะคะ ประเภทนี้จะอยู่บนพื้นฐานการสมัครขอสินเชื่อ ตรวจสอบเครดิต แล้วก็อนุมัติสินเชื่อนั่นเองมาถึงประเภทที่ สาม แล้วนะคะ ประเภทที่ สาม คือคริปโตเคอเรนซีนะคะ เชื่อว่าในปัจจุบันเนี่ยหลายๆ คนก็คงจะเคยได้ยินกันใช่ไหมคะอ่ะคริปโตเคอเรนซีคืออะไรล่ะทีนี้คริปโตเคอเรนซีนะคะเป็นสกุลเงินดิจิทัลชนิดหนึ่ง หรือเขาเรียกว่าเทคโนโลยีบล็อกเชนนั่นเอง เป็นการสมมุติชุดข้อมูลขึ้นมาด้วยวิธีใดวิธีหนึ่ง ในสื่อสังคมออนไลน์ แล้วก็ทำให้เกิดการใช้งานเหมือนเงินจริง สามารถใช้จ่ายได้รวมถึงเก็งกำไรได้ด้วยนะคะ โดยสกุลเงินดิจิทัลสกุลแรกที่ถือกำเนิดมาในโลกก็คือ บิตคอยน์นั่นเองนะคะ เคยได้ยินไหมคะบิตคอยน์อ่าและที่สั่นสะเทือนวงการการเงินล่าสุดเลยก็คือ มีการประกาศเปิดตัว Libra นะคะ คือสกุลเงินดิจิตอลของ Facebook นั่นเอง ที่จับมือกับ partner เจ้าใหญ่ทั่วโลก ซึ่งถูกคาดการณ์ว่าจะเป็นเทคโนโลยีแบบที่ใหญ่ที่สุดในอนาคตเลยนะคะในหัวข้อที่ สี่ นะคะก็คือ Payment Technology นะคะ จะเป็นระบบการจ่ายเงินที่มีการดำเนินการด้วยเทคโนโลยี FinTech ประเภทนี้นะคะก็คือจะเป็นระบบตัวแทนการจ่ายเงิน ที่ผู้ใช้ต้องเปิดบัญชีกับทางแพลตฟอร์มจึงจะสามารถใช้งานได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ระบบ e-wallet ต่างๆ credit card ซึ่งระบบ Payment นี้นะคะจะต่างจาก Mobile Banking ตรงที่ เจ้าของแพลตฟอร์มเนี่ย จะเป็นคนละคนกัน ยกตัวอย่างเช่นอ่า Mobile Banking เจ้าของแพลตฟอร์มก็คือธนาคาร แล้วก็ให้บริการต่างๆ ทั้งทั้งฝากถอนโอนอะไรแบบนี้ แต่ e-wallet เนี่ยก็จะเป็นเจ้าของอีกคนนึง ซึ่งจะให้บริการเฉพาะการใช้จ่ายโอนเงิน หรือว่าจ่ายสินค้าเท่านั้น ก็จะมีข้อแตกต่างกันนะคะ ค่ะในหัวข้อที่ ห้า ก็คือ Application Programming Interface นะคะ จะเป็นระบบ เอ พี ไอ Data นะคะ จะทำหน้าที่เป็นเหมือนสะพานเชื่อมระหว่างผู้ใช้กับแพลตฟอร์มนะคะ เป็นเหมือนประตูบ้านที่จะอนุญาตให้เฉพาะเจ้าของบัญชีหรือว่าผู้ใช้งานที่ถูกต้องเท่านั้นถึงจะเข้าถึงข้อมูลได้ ในระบบนี้นะคะสามารถใช้กับ Mobile Banking แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆได้ด้วยนะคะ ในหัวข้อที่ หก นะคะคือ Regulation Technology นะคะ นอกจากจะใช้เพื่อเข้าถึงการบริหารหรือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินแล้วเนี่ย FinTech ยังสามารถใช้เพื่อตรวจสอบแล้วก็ป้องกันการเข้าถึงบริการเหล่านั้น ในลักษณะที่ไม่ถูกต้องได้อีกด้วย เรียกง่ายๆว่าในหัวข้อนี้เป็นเทคโนโลยีที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อตรวจสอบการทำธุรกรรมให้เป็นไปอย่างถูกต้องนั่นเอง จะใช้ เอ ไอ หรือว่าระบบการตรวจสอบต่างๆของธนาคาร หรือว่าของแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยขึ้นมาเพื่อใช้ในการตรวจสอบ การทำงานให้ถูกต้องตามแพลตฟอร์มที่วางไว้นั่นเองนะคะ มาถึงหัวข้อสุดท้ายนะคะ หัวข้อที่ เจ็ด Insurtech Technology นะคะ หรือว่า Insurtech นะคะ เป็นเทคโนโลยีที่ เป็นการซื้อประกันนะคะ เป็นประกันชีวิตในรูปแบบของการลงทุนรูปแบบหนึ่งเลยก็ว่าได้ รวมถึงเป็นระบบการคำนวณเบี้ยประกันต่างๆ มีการซับซ้อน มีความซับซ้อน แล้วก็จะใช้ FinTech เนี่ยเข้ามาช่วยในกระบวนการนั้นนะคะ มีทางด้านการคำนวณเบี้ยประกันภัย ผลการตอบแทน ความเสี่ยง รวมถึงอัตราส่วนลดต่างๆ อย่างเป็นเหตุเป็นผลนะคะ เทคโนโลยีนี้นะคะจะช่วยให้ทั้งผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายเนี่ย จัดการระบบได้ง่ายขึ้น พูดง่ายๆก็คือระบบการซื้อขายประกันภัยของเราเนี่ยจะง่ายยิ่งขึ้น มีการคำนวณที่ตรงไปตรงมาแล้วก็พูดง่ายๆก็คือแฟร์ๆทั้งสองค่ะ มันง่ายต่อการซื้อประกันภัยนั่นเอง สำหรับวันนี้ก็นำความรู้ดีๆมาฝากไว้แค่นี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ